ครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปี 2566 จนสำเร็จลุล่วงไปอย่างดี เรามาเตรียมความพร้อมในศักยภาพของชีวิตของเรา นั่นก็คือเพิ่มมูลค่าให้มากกว่าในชีวิตในสิ่งที่ดี ก่อร่างสร้างตัว ให้เราเข้มแข็ง ให้ครอบครัวของเราแข็งแกร่งครับ โดยใช้มือถือของเราประกอบกิจกรรมธุรกิจการงาน และเป็นธุรกิจที่สามารถขยายเครือข่ายไปได้ทั่วโลก นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Lion Mall ที่เขามอบธุรกิจให้เราโดยเป็น partner ร่วมกับ Lion Mall เรามีหน้าที่เพียงขยายผู้บริโภคในลักษณะของ Network Marketing เท่านั้น แล้วเป็นการรองรับที่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มพูน 3 เดือนแสน 6 เดือนล้าน ได้ไม่ยากเลย ด้วยระบบวิธีการของ PDX Project ที่จะมารองรับแผนธุรกิจของ Lion Mall ให้เห็นผลเด่นชัด มีหลายท่านได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไปแล้วนะครับ หยิบเงินล้านไปแล้ว แล้วได้รถเบนซ์ไปขับฟรีแล้ว แถมไปเที่ยวต่างประเทศในระดับพรีเมียมอีก นี่คือสิ่งที่จะเป็นโบนัสให้กับชีวิตของเราในการเปิดใจเปิดโอกาสทางธุรกิจ ที่เราสามารถลงทุนด้วยหลักร้อยบาท ก็สามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านได้ แล้วก็ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวในการขับเคลื่อนแผนธุรกิจ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเรา นี่ก็คือเส้นทางของธุรกิจ Network Marketing โดย Lion Mall PDX Project ให้คุณมากกว่าความสำเร็จครับ